สบายดีทุกคน สบายดีตอนเช้าพี่น้อง หลังจากที่ว่าบุญบ้านก็เลิกลากันเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ผักกาดซอมเฮาก็สิมาใหญ่ไวแท้ทุกคน เบิ่ง เฮ็ดจักเผือกอยู่เนี่ย ไป เดี๋ยวเราไปหาเก็บกันพี่น้อง แต่ว่าเสียงเพลงทางอื่นน่ะก็ยังบึมบัมบึมบัมอยู่ เพิ่นผู้นี้ก็ได้นอนสิหน่อยหนึ่งบ่ แล้วก็เว้าง่ายๆ ก็อ้วกนั่นแหละ <laughs> เนาะ ไป เดี๋ยวเอื้อสิลงไปหาเก็บผักเนาะพี่น้อง เก็บผักกาดซอม ไม่รู้ว่าล็อตนี้จะให้ขาย เบิ่งก่อนว่าผักกาดซอมบ่าวเอื้อจะได้อันฮอด 300 บ่ หรือว่าฮอด 200 ถ้าฮอด 200 ก็เป็นของคุณพี่อีกคนหนึ่งเนาะ เพราะว่ามีสามคนเนาะพี่น้องที่เพิ่นสั่งจองผักกาดซอมบ่าวเอื้อมา ก็คือ หนึ่ง พี่กุ๊กไก่ สอง ก็พี่น้ำผึ้ง พี่น้ำผึ้ง ผึ้งน้อยเนาะ แล้วก็พี่คนหนึ่งเพิ่นบ่ออกชื่อเนาะพี่น้อง ก็มีอยู่สามเจ้า ที่บ่าวเอื้อยังติดค้างเพิ่นอยู่เนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วก็ขออนุญาตไปเก็บก่อนละกันพี่น้อง โอ้ย แดดแยงตาแล้วพี่น้อง เมื่อคืนนี้บ่าวเอื้อก็ได้นอนประมาณตี 3 เนาะ ตี 3 ตี 4 ตี 5 6 โมง ประมาณ 4 ชั่วโมงก็มีแฮงเนาะพี่น้อง เพราะว่าแขกมาเมื่อวานนี้ก็เต็มบ้านเนาะ แล้วก็เมื่อคืนนี้เขาเจ้าก็กิน ก็แทบแบบเกือบเบิดคืนนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยว่าอันตื่นนอนนั่นตี 3 ไป ขออนุญาตตั้งกล้องเด้อพี่น้อง บ่น่าเพิ่นกลับไปนอนอีกแล้ว บุญบ้านก็ม่วนอยู่พี่น้อง แต่ว่าข้อยบ่ได้กินหยังดอกวะ ก็ม่วนกับเขาเจ้าอยู่ แต่ว่าบ่ได้กินหยังเนาะ ม่วนนะเด้ ม่วน ม่วนนำหมู่นี่แหละ ผักกาดซอมสวยๆ เด้อพี่น้อง โอ้ อันนี้คือแมงกินนะ ยังงามอยู่คือเก่าอยู่พี่น้อง ถ้าไม่เก็บวันนี้ก็จะยาวเกินไปเนาะพี่น้องเนาะ ผักเราก็มันจะเกินเวลาเก็บนะ หักม่วนอยู่เด้อพี่น้อง หักพวกหักพวกก็ม่วนอยู่เด้อพี่น้อง เห็นอยู่หวา เห็นอยู่หวาในการหักนี่พี่น้อง โอ้ โซก็ได้เสกเลยเด้อ เสียงเพลงก็สิดังจักหน่อยพี่น้อง ได้จักมัดอะไรยังไงอีกทีหนึ่งเด้อ คันมีเสียงพวกเสียงเพลงมาก็ได้ งามๆ เลย อ่อนๆ อ้วๆ อาจจะไม่ติดลิขสิทธิ์เนาะ โอ้ เพลงมาแล้วพี่น้อง เพลงมาแล้ว ขออนุญาตเก็บก่อนเด้อ เพลงหยุดแล้วพี่น้อง สิพามาหักเบิ่งใกล้ๆ มีแต่แหนงเลยนี่พี่น้อง นี่คือแหนง แล้วก็แหนงนะฮะ <coughs> เสียงก็สิเป็นแบบอยากเป็นหวัดแหน่จักหน่อยพี่น้อง ตากหมอก นี่ หัก แล้วก็หัก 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 งามดีพี่น้อง ขนาดแหนงเลยนี่ อันนี้เป็นใบเศษที่ว่าเฮาหักแล้วมันหลุดลงเนาะ บ่แม่นว่ามันเป็นหยังใด มีแต่แหนง รอบนี้มีแต่แหนงเนี่ย อันนี้ก็แหนงเนี่ย นี่ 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 นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย ขึ้นมาเบิดต้นนะ นี่แหละคันหักละ โอ้ย อันนี้ต้นอยู่ นี่พี่น้อง งามๆ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ มีแต่แหนงเด้อพี่น้อง รอบนี้ แหนงหลายนิดนึง แต่ยังงามคือเก่าเด้อ คุณพี่กุกไก่ กับคุณพี่น้ำผึ้ง โอ้ แหนงนั่นน่ะ ใหญ่คัก ใหญ่แบบว่าใบใหญ่เพลือพล่ามากเลย เนี่ย แหนง แต่ว่าแหนงใหญ่ โอ้ อันนี้หักไปแล้ว ก็แหนงคือกัน แต่อันนี้ใหญ่ อันนี้ต้นหรือแหนง อันนี้ต้นทุกคน ยังไม่ออกดอกที มันก็สิอันนั้นจักหน่อย คือความหมายว่า บ่อนงาม บ่อนบ่งาม ก็ยังอีกอยู่พี่น้อง โอ้ย แดด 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 เดี๋ยวเก็บก่อนนะ <coughs> นี่ สิพามาเบิ่งทางนี้พี่น้อง โอ้ย คือแบบมันงามได้ใจจริงๆ จะหักให้เบิ่งนะ เราหักเอาเลยเนาะ นี่ อ่อนๆ อวบๆ นี่ เอฟซีว่าปลูกยังไงวะติ ก็ปลูกธรรมดานี่แล้วเนาะพี่น้อง ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยปกติ แต่เขาก็ได้ มันกะอาจอยู่กับดินนะพี่น้อง ดินด้วยแหละ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นดินทราย มันชุ่มเลย นี่ ดินทรายมันชุ่มตลอด เนี่ย อันนี้คือใหญ่แท้ เนี่ย อื้อหือ อื้อหือ นี่ งามเด้ งามอะไรวะติ งามต้นมัน เนี่ย เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม อันนี้ก็จะหักให้ดูนะฮะ นี่ ป๊าด ต้นมันแตก มันอันนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันงามเกิน นี่ นี่ ไป หักไปเรื่อยๆ เลย นี่ ต้นนี้ นี่ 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 งามแฮง ช่วงนี้มันน้ำหมอกลงดีพี่น้อง น้ำหมอกลงดี ผักเฮาก็เลยค่อนข้างที่จะงาม นี่เบิ่งนี่ แดดออกแล้วน้ำหมอก เนี่ย น้ำหมอก เนี่ย น้ำหมอกค้างใบเนาะ ไป เดี๋ยวเก็บกันพี่น้อง แดดเลย ทุกคน หลายเติบอยู่นะทุกคนเด้ ไป เดี๋ยวเฮามามัดกันเนาะพี่น้อง คั่วหกจักหน่อยเด้อทุกคน คั่วมินิมอล ฮ้อน นี่งาม เออ คน
ร้อย ร้อย โอ้ย
เสียงคือเพิ่นยังบ่ทันเมือเนาะพี่น้อง เพิ่นยังพากันนั่งโซเหล่กันอยู่ เบรกแป๊บนึงเนาะ อันนี้ 15 มัดพี่น้อง อันนี้ 11 มัดเนาะ แต่มันบ่พอจำนวน บ่าวเอื้อก็เลยเอาอันสลัดตื่มนะฮะทุกคน เพราะว่าเนี่ย 10 บาทนะฮะ กะถุงใหญ่อยู่เด้อ เบิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็สิเก็บให้พี่กุ๊กไก่เนาะฮะทุกคน เดี๋ยวบ่าวเอื้อก็สิลงไปหาแจกชาวบ้านหรือว่าจั่งใด เดี๋ยวบ่าวเอื้อสิแชทถามคุณพี่เพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากก่อนละกันเบิดเนาะ จั่งใดก็ขอขอบคุณคุณพี่กุ๊กไก่หลายๆ เด้อ ที่อุดหนุนผักบ่าวเอื้อเนาะพี่น้อง กล้องก็คือมามัวแท้ละบ่